คลิปต่อจากนี้ไปจะเป็นเกม VR ซึ่งอาจจะทำให้ท่านวิงเวียนศีรษะได้ยังไงก็แนะนำให้ดูเป็นจอเล็กแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะครับผม
โอเคครับคุณผู้ชมต่อมาเราก็ได้ของมาหลายๆอย่างนะ โอเค อย่างแรกเราต้องเก็บของที่เรายังไม่เคยมี ไม่เคยเก็บ นี่เก็บไป ไม่เพื่อน เออ เออ ฟัก แบ็คแม่ง คือแบบ คือการก้มเกมนี้มันไม่มีเว้ย นอกจากคุณผู้ชมจะลงไปอย่างเงี้ย แล้วนั่งคุกเข่า แล้วกูก็ต้องเก็บทีละอันสองอัน โอ้ ชีวิต เออ เอาอีกอันหนึ่งลูก เออ พี่เอาอันนี้ เออ ต้องมานั่งแย่ลงไป นี่คือกูก้มจริงๆนะ กูก้มในชีวิตจริงเลยนะ โอเค มา ไม่เอาหิน กู โอ้ กูไม่รู้จะพูดยังไงดี หยิบยาก หยิบเย็น โอเค เออ ครบสิบ ชิบหาย โอเคครับ คุณผู้ชมครับผมครบสิบ มีอะไรที่กูเผลอเก็บหยิบติดมืออีกไหมแปลกๆ อ่า เก็บนี่มา ผมยังไม่รู้มันไม่ใช่อะไร ก็เก็บไปก่อนแล้วกัน เออ นี่มานี่มา อันนี้เราสามารถหาคาร์ดได้ทั่วไป ควิงทิ้งแม่งให้หมด ตอนนี้คือผมอยากจัดสรรบ้านให้มันแบบ ดูโล่งเตียนกว่านี้ ไม่ใช่แบบระเกะระกะอะไรกันไม่รู้ โอเค หมด เอามา มาลูกท้ายกูก็เก็บ โอเค มาเราจะทำการเปิดหน้าดินให้มันแบบนี้ให้มันเตียงนะ เออ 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 อย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้นลูก อย่างนั้น อืม เออ ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยไป ฮึบ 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 เรียบร้อย โอเค โยนเก็บไป อ่ะ ต้นนี้ยังไม่เคยปลูก ปลูกที่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอ เอาห้า เอาห้า พอลูก อ่ะ หกก็ได้ อ่ะ เพิ่มอีกอันหนึ่ง ให้มันเรียงแถวตอนก็ยังดี โอเควางลงไป นี่คือถุงที่ยังไม่เคยมีอะไรใส่ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้มีเยอะแล้วไม่เอา นี่ก็เยอะแล้วไม่เอา นี่ นี่วางนี่ก่อน อ่า มีของที่มันแบบส่วนใหญ่มันมีเกือบหมดแล้วอะ นี่ดอกกระดิ่งนั่นเพิ่งปลูกไป ถ้างั้นเราจะปลูกของที่ยังไม่เคยมีเคยในนี้นะครับผม มาถุงมา เราใส่เมล็ดกัน อ่า เก็บมา วางข้าวนะ ยังไม่รู้กันว่าทำอะไรนะนี้ อ่า อย่างแรกเราต้องปลูกของที่เรายังไม่ค่อยมี นี่อ่ะ เออ ไม่ใช่ โอ้ ใหญ่มาเลย นี่นี่ ใส่เข้าไป ตวัด เออ เราเคยมีเมล็ดนี้หรือยังวะ หน้าตามันดูคุ้นๆจังวะ น่าจะไม่มีมั้งช่างมันแล้วกัน ปึ๊บ โอเค เออ ปึ๊บ ไม่เอา แยกกัน ให้มันดูมีความสวยงามจริงนะ แต่กูปลูกตั้งนานแล้ว โอเคเรียบร้อยพอปลูกแค่นี้พอ ไม่ต้องปลูกเยอะมากครับผมเปลือง มามากูรดน้ำแดนสวรรค์ รดรวดรวด รดแบบกว้างๆ อ้าวหมดปะเนี่ย เออ สาดน้ำนะคุณผู้ชมสาดน้ำไหม แล้วแม่งสาดได้ไหมพอกันให้กูถอยในชีวิตกัน โอเค เออแม่งเอาน้ำจากบ่อปลาเนี่ยแหละ ราดไป ราดไปราดไปชุ่มถึงไม่มีที่อะไรปลูกนี่กูว่าไป เออ เรียบร้อย เสร็จ เก็บไป อ่าต่อมานี้ก็โหเหลือค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวเอาหินเก็บก่อน เพราะว่าหินเรายังไม่ต้องเก็บยังไม่ต้องใช้ เอาไม้มา เนี่ยมันมันชี้ไอ้เชี่ยเอ้ยกูหยิบติดมืออีก <laughs> คุณผู้ชมครับบางทีผมก็เหนื่อยนะเว้ยเอาจริง คือการเล่นเกม VR จะซีวิไลนะแต่แม่งบางทีก็แบบ เหี้ยหยิบทำเหี้ยแล้วเนี่ย โยนออกมาก่อน แม่งเอ้ยแล้วแม่งคือแบบติดมือของจริงอ่ะคุณคุณผู้ชมพูดเลย มันคือการหยิบติดมือของจริง เออแม่งเอ้ยยองยากยองเย็นซะด้วย โอเค กูจะบ้าตายเพราะกูไม่มีหีบเก็บกูเลยต้องใช้กล่องแบบนี้ อ่าโอเคหมดละ มา โอเคต้องเอาเอาหน้าออกก่อน ต้องหยิบแบบ <laughs> ยื่นหน้าออกเพื่อเผื่อไปหยิบมันออกมา เออ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าอันนี้เก็บไว้ของใหม่ เออเออ โอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้เพิ่มนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าไม้เริ่มไม่พอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาของพวกนี้ออกมา นี่มา เออ ในนี้มีดอกชมพูที่เต็มแล้ว อันนี้ก็เต็มปะถ้าเกิดเต็มนักก็ไม่ต้องเก็บ นะครับผมเรามีวิธีการทิ้งแบบศิวิไลอยู่แล้ว อะไรเนี่ยกูทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไปข้าไม่ต้องการเจ้าแล้ว อ่าดอกทานตะวันผมมีครบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มี เอาตะวันทิ้งไปโอ้โหมีเกินสิบแล้วเฮ้ยเดี๋ยว กูก็ลืมกูจะทิ้งทำไมวะกูรีไซเคิลได้นี่วะ เฮ้ยเศร้าใจ มาคุณผู้ชมครับเราเดินรีไซเคิลก็ได้ อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องทิ้งให้อาหารปลาแต่ปลามันอิ่มเกินไป โอเคมา โยนเข้าไป จั่วการ์ด จั่วการ์ดเป็นดอกทานตะวัน ทิ้งไป มาเนี่ยเนี่ยมีเยอะทิ้งไปเออเห็ดไม่เอาเห็ดไม่เอาเห็ดของของไม่ค่อยเจอ เห็ดไม่เอาเออ ทิ้งไป ทิ้งไปนี่ก็เก็บไว้ ทิ้งไปเรียบร้อยค่าขอแล้วครับเติมเงินเข้าไป ขอบคุณมากเฮ้ยของใหม่ เท่าไหร่ครับสามร้อยห้าสิบโอ้โหมีเป็นพัน นายเอาไปเลยของแต่ของตั้งแต่บ้านลูกของโปรด เอาเลย อืมค่าทุ่มเทให้เจ้าไม่ต้องกลัวเอาไม่ใช่อันนี้ มามา ครบแล้ว เท่าไหร่วะ นี่ไง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เอากูต้องเคใหม่กับโอ้โหแม่งเลย เอาไปเลยค่าโคตรรวย เรียบร้อยเก็บมาเอามา เฮ้ย ของใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม นี่เงินทอน เก็บมา เก็บมา เออ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมมาดูของใหม่ อ่า นี่ยังไม่ค่อยมี มีแต่ม่านไว้ตกแต่งไม่เอา เราไม่ต้องการ โอเค นี่ไง ดูก่อนว่าผมมีสมบัติ นี่ไง ดอกนี้ผมมีแล้ว เอาไป เออ เหลือแค่นี้แล้วคุณผู้ชม อ่า นะ ต่อมา มีที่เหลือเก็บมา เก็บมาได้ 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 เพราะว่ากูเก็บไปขายต่อได้ตอนนี้ ผมมีเหตุผลในการเก็บแล้ว เพราะเราสามารถเก็บแล้วไปขายได้ มาเก็บมาว่าเจอข้างทางกูเก็บหมดอะบอกเลยกูหวง อ่า ต่อมามีที่สร้างตรงนี้อีกอันนึง ดูซิ คือเหลือต้นนึงเหรอ ปลาอาหารปลา มีที่ว่างไหมไม่เอาเหลือที่นึง ไปเก็บอย่างอื่นที่มันสามารถ อ่า เรียกว่าอะไร ทับถมก็ได้มากดีกว่า อ่า นี่ไม้ เก็บไม้มา เออ เฮ้ย ยืนหลับเลยเนี่ย เฮ้ย ตื่นได้แล้วลูกเอ้ย อ่า ตรงนี้มา ขาดดอกชมพูมีพอดีเลยครับผม เอาไป เหลือแค่อันเดียวแล้วครับ แต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ ตรงนั้นคือเกาะ อ๋อ นั่นคือเกาะที่เราเอาเบ็ดตกปลานะคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่ต้องไปเอาแล้วว่าเราได้มาแล้ว ดีนะ เหมือนเก็บทีนึง เอ้ย โห ปลูกขึ้นอย่างไวคุณผู้ชม ไวจริง อย่างแรกเราไม่ได้ เราต้องวางของตกแต่งก่อน ไอหินนี่ผมยังไม่รู้ว่าทำอะไรดีอะ แล้วแม่งโคตรใหญ่นะ วางไว้นี่ก่อนได้ไหม วางไว้ก่อน อ่ะ วางไว้นะ อ่า ต่อมา เฮ้ย ทำไมรั้วนี่มันกลับใหม่แล้ววะ คือมึงจะวางให้ได้ใช่ไหมโอเค วางนี้ก็ได้ วางนี้อ่ะ วางนี้ วางนี้ อ่ะ พอใจมึงหรือยัง โอเค หยิบไม้โยนเข้าไป หยิบไม้โยนเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ก็ตัดหินนะคุณผู้ชม เพื่อสะสม โอเค เคลียร์ของในบ้านให้มันเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อ รีไซเคิลอีกสักรอบหนึ่งนั่น เออ โยนเข้าไป นี่ โยนเข้าไป เฮ้ย ไม่เอา นี่เพิ่งซื้อมา โยนกลับไป เออ โอเค มีของที่เราไม่ต้องใช้แล้ว เก็บมา ขอบคุณมากครับผม เฮ้ย กระทะเทฟลอน เท่าไหร่ โอ้โห กระทะทอดไข่ เอา ซื้อ ผมซื้อ ผมซื้อ ผมซื้อบอกเลย ผมซื้อ เงินทอนด้วย ใส่เข้าไป เอาละครับ คุณผู้ชมได้กระทะเทฟลอนมา เราทอดไข่ได้ไหมปึ๊บ ว้าไป เออ มา เราเก็บของข้างทางก่อน ของพวกนี้แม่ง เออ มา แล้วก็พวกนี้เก็บเลย เราไม่ต้องปลูกแล้ว เรา โอเค เออ อ๋อ นี่คือเก็บเราได้เลย อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะ เราขออนุญาต ไอ้พวกกลมๆเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยต้องปลูก เพราะว่ามันใช้ผสมของคราฟของหลายอย่าง มีไว้ข้างใน อ่า อ่านี่ไง ไปเราค่อยๆโยนนะคุณผู้ชม หนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ดพอ ต่อมา หนึ่งเม็ด อ่ะ อ่ะ สองเม็ด สามเม็ดเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เออห่างๆหน่อย สี่เม็ดห้าเม็ด หกเม็ด เจ็ดเม็ดพอแล้ว อ่าถุงมา เอบเอบ <laughs> What the fuck เอบเอบของแม่งเกะกะกูเหลือเกิน เย้เดี๋ยวค่อยนี่มาเอามาเก็บที่แดงก่อน เย้เก็บไว้ เก็บไว้ เอาโบราณน้ำมา อ่ะ จุ่มเข้าไป ลดเพิ่ม ลดเพิ่ม เอออย่างนั้น ต้องชุ่มชื้น ไงผมพอเราปลูกแบบ เป็นกิจจลักษณะก็ค่อยดูมี <laughs> มีหน้ามีตาขึ้นมาหน่อย โอเคไหนดูสิ มีนี้เก็บได้เลยมาอันนี้เก็บได้ มาเก็บมา ไม่เป็นไรผมถ้าเกิดเยอะเกินไปเดี๋ยวเราก็ค่อยไปขายก็ได้เพราะว่าต้นพวกนี้จะน่าจะขึ้นเรื่อยๆเอาเต็ม อ่าเกลียดการของเต็มเหลือเกิน มาตรงนี้ อ่าอย่างแรกนี่กันเราเอา อ่าอยากขออนุญาตยืนใหม่ก่อน ผมพยายามค่อยๆเลยนะคุณผู้ชมนี่คือผมตั้ง smooth ที่สุดแล้วนะแม่ก็ยังรู้สึกเร็วนะบางที เออเอาตั้งดีๆดิ ตั้งข้างๆอ่ะเออไม่ใช่ตั้งแม่ง อันนี้อันนี้ตั้งนี้อันนี้ เออ ตั้งไว้ก่อนดูสิเวลาว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันตั้งข้างนอกได้นี่หว่าตั้งนอกดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ดีกว่า ริมหน้าต่างแล้วก็มีกระทะเทฟลอนเมื่อกี้เพิ่งได้มา เออ วางไว้เออเก๋ๆเป็นไง กระทะสองอันเปิดประตูได้ไหมเปิดไม่ได้เปิดฝาตู้ไม่ได้ อ่า โอเคป่ะ ต่อมาผมว่าผมก็จะนั่งเรือไปนะ ดอกกระดิ่งมาอีกแล้วอ่ะ เก็บมา เพราะพวกนี้มันเก็บได้เลยไม่เป็นไร ปึ๊บเออปึ๊บ มาต่อมานี้เก็บได้ไหมเก็บได้ป่ะ ไม่เป็นไรอันไหนเกินเราสามารถขายได้ มา เก็บมา เออ โอ้โหโคตรเจ๋ง สุดยอด ไปไปรีไซเคิลอีกสักรอบ โอเคโยนเข้าไป โอเคโยนเข้าไป อืมอืมโยนอย่างมันมือ เฮ้ยเห็ดแมวเห็ดแมวเห็ดกันก่อนเรายังไม่ค่อยค่อยปลูกเห็ด เออ เก็บเห็ดมา สามสองหนึ่งเฮ้ยอันนี้ห้ามขาย เอาหายเลยเอา ชิบหายแล้วคุณผู้ชมครับโอเคโอ้กูตกใจ ถ้าหายมานี่ฮานะกูบอกเลย แม่งเหมือนของทำ quest อะ หายมาทีก็ชิบหาย โอเค มาเอาเงินมา นี่ก็โยนดีๆมา ขอบคุณมากอีกครั้ง นะโหเป็นคุณผู้ชมมันแบบ ดูดีขึ้นเป็นกองอะแต่อย่างแรกผมเอานี่ก่อน รู้สึกว่านี้มันยังวงๆกันไป ต้อง เออโอเค ปลูกที่เดิมก็ได้ไม่เป็นไร หมุนกลับไป เอาบัวรดน้ำได้สวรรค์มา ลดเข้าไปโอ้ ผมแม่งกูเดินขอยักกระเถิบกระเถิบในชีวิตจริงก่อน โอเคลดเข้าไป ลดให้มึงด้วยอะ เดินเกะกะสนกูเหลือเกิน